ปีใหม่ได้ในค่ะวะ่าเนาะอันกันลีบไว้ปีใหม่ได้ทรงซื้อขับตอนปีใหม่ได้ในะค่ะวะ่าค่าได้คํากว่าคะ่ะเนาะทรงกล่มทรงซื้อขับกลมใครขับตอนใครขับตอนจะได้ขับตอนอี่ยังปีเก่าก็เป็นในปีใหม่ก็เป็นในอําแลกไลายอีหังกว่าอืมใครให้กินก้นมากข้าวรังเศร้าสามสิบปีไปอ่ะเป็นจจงไในกุข้าวยำอย่าเบลเบื้งใต้ตีลวดเลี้ยวก้นขอค่ะละให้มันกัดเย็นให้กินง่ายอยู่ง่ายเออเคื่อนเท่าให้เท่าไรอยู่ให้เท้าสนหน้าเทาให้เท่าไรใ็ดกิน เกี่ยวกับอะไรอะอย่าไปเนี่ยตอนเราเดี่ยวค้อนขอเลยดูจัดยี่หวัดสังหรอย่าไปเนเี่ยละอืมต่ำเป็นควนเมืองใต้เขาตึกอะไรตุกข่าเหมือนเมืองันด้างตึกอะไหยาบตึกอะไปลา,ายเพศึกเพศซื้ออะไปลายเฮ็ดคาเขปลายเฮ็ดคาไทยโตถึงมือเร็วกนะ็เพราะฉะนั้นอ่ำยิ้มจุ้มอ่ำยิ้มจุ้มจอมอีหังไหลเนาะเพราะยังก็เออพวกอาลามจอมอยู่ใต้ลงปิวุฒิปิวุฒิแห่กเนาะนะีน่อินแห่งใต้พร้อมกันเนี่ยพร้อมกันแห้งพร้อมกันเฮ็ดป่วยเดี๋ยวมีรองอีหังอืม ก็มาโกเบนวาค่ะเนาะเพราะว่าใจสูตตึกซึกตึกซือแกะแขวันแกะแขเมืองเนี่ยก like, so ็อะไรก่บใครเฮ็ดวอนกันไปเพราพงผีเพสเพราเขาป่วยแก่พร้อมกันเออกบกบูปูเบนวาบ้านค้าได้เขาป่วยกับขำพร้อมเบิรเออใจทันตึกซึกตึกซือค่ะก่อนตึกอืกถึงบีใหม่ได้ออนกันห้องความใจค่ะเนาะเราเคยได้เคยซื้อเออเคยได้เท่าขึ้นใหญ่ใหม่สูงเคยได้เท่าให้กึกปืนกึกปืนได้กึกปืนของเนาะกึกปืนมือปวดมา เมื e aw, e no. her, ่อเร็วได้ม e, no, ีค่ายาติมีค่ายาเนาะเปิ้นจังเหเกิดแค่แค่วันเมืองดิอินแฮงอินแฮงใต้เฮามีกะไหลเมื่อเร็วเปิ้นปลาลองปี๋เนบ่ต้องใส่ค่ะๆเออไปหลายเฮ็ดว่าบ่บงดินอยจังนะแหมใจค่ะงอินค่ะเนาะ้เคยได้กมง้ก็มีอ่ะก็บ่ันั้นค่ะเนาะอใครินจุ่มอีหยังอใครินจุ่มอใครับตอนอใครเข้าป่วยอีหยังเขากว่นว่าอันน ตูเจ้าเก่าอันหนาะเพียนดินตูเจ้าเก่าอันหนาะปูมหมอนหน้ายาตูเจ้าเก่ามืออันด้างอันเอาอาซักเรียกแขกเกศมันเมืองเข้ามาถึงกาปานเข้ามาเนี่ยอีขังงมจะป้าดั้งตูเจ้าเก่าเขาเนาะขำไรว่าเปื่อนหนังก็ไง okay? มันใจอีหังอืมอันบีดั้งกระตัดด้งแขนยังหรือสิสุวบตูเจ้าเก่าหลัดเปลกแปลก้กัดแขกเออป้าดัางตูค่ะเราขำไรถักได้ก้นหนังก็ป้าดั้งตูค่ะก็เพื่อจันทร์เราลีอาย ใครขวางความไตคือใตเบื้องไตอย่างคือสื่อคือสางอย่างในมันเหมือนดั้งวัลสุนตูค่ะค่ะนอนังวัสุนตูค่ะขำได้ไหมถึงว่าเออกระวนจังไหนกระสุนจะเลววนจังไหนก่อมยิ้นจมพัดตอนไปไ้สวยไปยิ้นจมพัดตอนสวยไปเฮ็ดสวยไปกัดเลใจค่ะเราได้มันเป็นสุนไสุนเบียนเบือนไลใจเจ้าคือกรออยู่เจ้านั้นไลใจเจ้าคือก่อให้เจนั้นตัวจากกระววมันถูกจ้าคือก่อให้เจ้านั้นอันคาวันน้มันเหมนสุนตูค่ะค่ะได้อำยิ้นจมซ้อมอำใครข้าว่วยไออำใครวงความจือคือไตง ห้องออกควบตัวเจ้าก่ามายล้วก็มันลีอายห้องออกมายล้วม่เฮ็ดอะไรในห้องแห่งลีอายตัวเจ้าเก่าลีอายปุ่มอะไรอ่ะรีอายเจือคือวันมึงตัวเจ้าเก่าเลื่องเจียงปีเหมาใต้เฮาก็ป้นกับย่อมังเจ้อก็ระดับปีเหมาใต้ในเฮ็ดปีหนึ่งเย้าปีหนึ่งอันพันเมืองใต้เฮาในขึ้นยาวเหมาสูงมาเสบปอกปีเหมาป้นกับปีเหมาเผียวมากก็เป็นในก็ย่อมังเจ้อกะวันนี้กะว่าเฮ็ดพิงเงพิงตุ้งใต้เฮาในเฮ็ดป๋ออีสังอันวันนั้นขาเขาใครมาซับเลี้ยงหลัดป้านโนวิวฝ่ายในขาเขาเป็นน้หอมเงินในขาน้อ ไกกาวาในคานอปีน้องเขานะ่ะขยอนรัดกอมหนึ่งคอสองกมัมแค้นตัวถ่อมมาตั้งไหนเจอเป็นไตเฮาอยู่เมืองนางเส็มวะในคานอเฮ็ดเลืนเจ๊งปีเหมาไต้เฮาไหนย้อนเบืรอสังลเลยเฮ็ดหนาได้ถึงใครเหรอ้อกวนนน่าโคงกังกำผ่าลูกไหนปอหัวเฮามีเจอมีเคอเหมือนเป้นอยู่เฮาเป็นเคอไต้อยู่เฮามีพิงเงยพิงท่งไต้เฮาอำตกหงตกหาย เขามีเสือโคตไตเฮาอยู่ในเขาเฮามีกางเต๊ะืจอคือเฮาอยู่นะค่ะเขาเป็นพวอคู่วัยในะขาเป็นน้องเขานะอืมอย่าไปลืมบันปลายปีหมาไตในเฮาอยู่เมืองหลางเสียมบัดเฮาเลยกะเข้าเกาหลีอ่ำในกะเข้าเกาหลีเฮาเป็นไตเกาหนึ่งเลยหรือว่าเนินเจ๊งปีหมาไตในค่ะเนาะกันในมังเจ้าเฮ็ดเจ้าในปองอีสั่งหนักปองอีสั่งหนักเพออําเฮ็ดซัมนอกโครงการกําพาลูกไหนเปินผู้ว่าเฮาเป็นเคอสังเขามัหลังกวนอํามีปอมีเมะเขามหลังกวน ว่าเป็นว่าเป็นไผ่เคก็ว่าเอาหัวเป็นสิ่งอย่างเป็นเคยสั่งกับแมงก้นเริงกับเป็ดเนาะเย่เรือนกับเป็ดเจ้านั่นค่ะจังหวะเฮ็ดป่อยปีหมาไตในคะเนาะอัมเอเซ่ผู้ข้าในสวนนั่งว่าโอ้เรื่องจริงปีหมาไตสวนแนี่ในว่าเนาะโผค้าว่าโอ้ไตสุก็มีปีหมาเอเนาะในว่าเนาะเขาว่าเฮงไตเขามมีปีหมามีปีหมาเอเขามีเคยไตก็เฮงยห่ไมีปีหมาไตนะหูไมีแกอเขากวนเนาะดอกเคเขาว่าต้งนี้ปีหมาเค ไต่เขก็ตอว่ามีปีหมาไต้นี่ค่ะไป้องเขาก็เนาะครนึงเครอน่ยปุมมีปีหมาจรงทีว่าเครอคันนี้น้องเขาเป็นครอเก่อย่เนะก็เปิูดได้หนังคือพิงพุงไต่เขอ่ำตะของต๊ะหายเขาเป็นไตเออเนาะกําผาลุกในปุที่หูจักเขานั้นต้องว่าผู้ยหญาก็ลงเขาเนวันเนซนเนาะ อันนางยิงไตอันเขาถึกยาวมามาเหลวเนี่ยเฮ็ดพิงเงีพิงตรงไตเขาปีนึงยาวปีนึงนางหืออัมตกหงตกไข่นางหือเน่ากัมผาดุกในโปหัวเขาก็มีพิงเงีพิงตรงเหมือนเปิ้นอยู่เขาก็มีเจอมีเคยอยู่เขาก็ยังมีวันมีเมืองมาอยู่เมื่อวันนั้นไปไหนเขาไปหลองเขาเขาเนาะโอเคมาสุงกะเขาก็ย้อนสับเลี้ยงในข้างในอัมเดอร์เซเนาะเขามาเอาโพเกเขาเด่นนะเฮืออเมืองเขเนาะอัมก็มาอยู่เมืองหลังโปกะเนาะลุมเย่เป็นนังถามอ่ะสู้เปียนเคยอีสั่งล่ะไปนนั่งถามเจ้าไหนอยู่เนาะ มีมันเสื้อสมมินซูเ no, นี่ยเนาะเหมาข้ากัอารมณเย่บนก็ทำเนาะเออเสื้อตซูเนี่ยโอ้เสื้อค้ตไต้ซูหังดีนาค่ะในเปืนดังวันในค่ะพี่น้องเขาเนาะอันพี่น้องเคการีดังสิสองปันนานเมือนกัหนึ่งโคตไต้จะเน่ก็เป็ูจ้ากับเขาเป็นไต้ค่ะไปชุนข่าข้าวนอมเงินอายุนัดขนในก้อยในขนาะอย่าลืมเอาสืบพี่ในเซปันเฮอบะผู้ปรคันกันในคณะอย่าลืมเรียกโขดต่ามาปันเขาเฮ็ดป่อยบีมาไต้เฮ็ดกอบปืนทางอะเฮ็ดเ่อเนาะากับะ